ท่าอากาศยานแบบเมกะอาจเปลี่ยนโลกการบินของจีน สนามบินขนาดใหญ่แห่งใหม่ในประเทศจีนจะสามารถเปลี่ยนความสมดุลของอุตสาหกรรมการบินของประเทศได้ท่าอากาศยานขนาด หก ท่าแห่งใหม่ของกรุงปักกิ่ง ซึ่งออกแบบโดย Zaha Hadid Architects จะครอบคลุมพื้นที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางเมตร สนามบินแห่งนี้จะสร้างในพื้นที่ครอบคลุมเขตต้าซิงในปักกิ่ง และกวางหยางในหลังฟางเฮอเป่ และจะให้บริการกับปักกิ่งเทียนจินและก็เหอเป่ในปัจจุบันสายการบินแอร์ไชน่ามีความเป็นใหญ่มากที่สุดในสนามบินปักกิ่ง คู่แข่งอย่างสายการบินไชน่าอีสเทิร์นคุมเซี่ยงไฮ้ ในขณะที่ไชน่าเซาเทิร์นครองกวางโจว สนามบินแห่งใหม่เนี้ยจะช่วยให้สายการบินไชน่าอีสเทิร์นและไชน่าเซาเทิร์นมีส่วนแบ่งร้อยละสี่สิบของผู้โดยสารทั้งหมด ซึ่งอาจจะกระตุ้นให้สายการบินสองสายเนี้ยเปิดเส้นทางใหม่ในอเมริกาเหนือคาดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ท่าอากาศยานนานาชาติแคปิตอลและสนามบินแห่งใหม่เนี้ยจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนต่อปี ด้วยรันเวย์ เจ็ด แห่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมกังวลว่าการขยายตัวจะส่งผลให้มีปัญหาการจราจรทางอากาศ เนื่องจากน่านฟ้าของจีนเปิดให้บริการแก่เที่ยวบินพาณิชย์เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจีนมีชื่อในเรื่องความล่าช้าของเที่ยวบิน สายการบินใหญ่ทั้งสามได้ถูกจัดอันดับให้มีความตรงเวลาต่ำที่สุดในบรรดาสายการบินหลักของโลกในปีที่ผ่านมา